ว่าต้องอธิบายต้องอธิบายต้องอธิบายคือผู้นำเนี่ยต้องอธิบายได้
ครับ
แต่ผู้นำของเราเนี่ยไม่เคยอธิบายให้ฟังสักทีทีนี้อยากให้ท่านอธิบายให้พี่น้องประชาชนคนไทยฟังหน่อยฮะว่าจริงๆแล้วความสำคัญของสถาบันพระมหากษัตริย์มีอย่างไรบ้างครับ
คือว่ากัน ตรงๆนะฮะว่า พระมหากษัตริย์ทรงกอบกู้ชาติบ้านเมืองนะฮะ นำหน้ามาตลอดนะฮะ กษัตริย์ก็มาจากคำว่าเกษตรนั่นแหละครับ หมายถึงว่าผู้นำของเกษตรกรเลยนะพระมหากษัตริย์เนี่ย เพราะฉะนั้นภารกิจที่จะเอาบ้านเอาเมืองกอบกู้ชาติบ้านเมืองมันก็ตกอยู่ในมือของผู้นำนะฮะ เช่น วันที่ประเทศไทยถูกลุกรานนะ พระมหากษัตริย์ไทยอยู่ข้างหลังไม่ได้นะฮะ อย่างสมเด็จพระนเรศวรก็ต้อง ปะทะเลย ส่งช้างออกไปดวลกันเลยอะไรอย่างนั้นนะ เพราะฉะนั้นความห้าวหาญของพระมหากษัตริย์มันมีอยู่ ในทีอยู่แล้วนะฮะ พระมหากษัตริย์ท่านในยุคโบราณตั้งแต่บุพกาลมาจนถึงปัจจุบันเนี่ย เราจะเห็นได้ว่า จุดเด่นของพระมหากษัตริย์แต่ละพระองค์ก็ไม่เหมือนกันนะฮะ อยู่ที่ว่าประเทศในยุคนั้นเป็นอย่างไรนะ อย่างพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่9เนี่ย ก็ไม่มี พระมหากษัตริย์ในยุคโบราณ ก็ไม่มีรถมีเรืออะไรนะแต่พระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่9เนี่ยท่านไปทั่วแผ่นดินเลยนะ ทั่วทุกตารางนิ้วไปหมด ถนนไม่ดีท่านก็ยังพูดใน มีพระดำรัสในวัน เฉลิมพระท่านว่าถนนดิสโก้ไงที่บ้านผมเองอะถนนดิสโก้ ท่านตรัสถึงมันก็ทำให้ ข้าราชบริพารทั้งหลายที่เกี่ยวข้อง มันต้องทบทวนบอกมันเกิดอะไรขึ้นเนี่ยนะฮะเพราะนั้นการพัฒนาก็ตามมา เพราะองค์พระมหากษัตริย์นั้น เป็นหลักของบ้านเมือง มีพระดำรัสออกไปอย่างไรแล้วเนี่ยมันส่งผลสะเทือนต่อการเปลี่ยนแปลงนะฮะ นี่คือ ความเป็นพระมหากษัตริย์ของประเทศไทย และแต่ละพระองค์ในยุคต่างๆก็จะ มีพระราชกรณียกิจอันสำคัญนะต่างกันไปบ้างนะฮะ เช่นยุคหนึ่งก็ต้องก่อกู้ชาติบ้านเมืองทำศึกกับพม่านะตอนหลังมาเราก็มีศึกที่จะรบติดพันกับพม่าก็หันมาพัฒนาประเทศอะไรเนี่ย ยุคทองยุคหนึ่งก็ยุคสมเด็จพระนารายณ์มหาราชอย่างเงี้ยท่านเราต้องมองออก พอมาถึงยุค ของ สมเด็จพระเจ้ากรุงธนบุรี ก็ต้องรบกับพม่านะ ตอนนั้นประเทศไทยแพ้เนี่ยกลัวพม่ามาก นี่คือประวัติศาสตร์นะกลัวจริงๆนะ แต่บังเอิญมีคนคนหนึ่ง ไปตีข้าศึกพม่านี่ กองทหารพม่าแตกเลย คนก็ฮือฮากันว่าโอ้โหนี่มีคนไทย ซัดกับพม่านี่ พม่าแพ้ ใครว่าโอ้พระเจ้าพญาตากนั่นเอง
อืม
เพราะนั้นพญาตากก็เป็นกษัตริย์นักรบไปสู้นะฮะ จนสามารถชนะพม่าได้ บอกมีคนชนะพม่าได้คนก็อิมแพกนะคือรวมกันเข้าไป พญาตากก็ไป ตั้งฐานไว้ที่เมืองจันทร์แล้วก็กอบกู้เอกราชได้ภายใน7 เดือนอะไรนี้ก็ว่าไป ต่อมาจนมาถึงสมัยรัชกาลที่1ใช่ไหม รัชกาลที่1ก็อยู่ในยุคที่ ต้องรบทัพจับศึกไม่ได้จบแค่นั้นนะต้องย้ายเมืองหลวงมาใช่ไหม ลงมาอยู่พระเจ้ากรุงธนแล้วก็มากรุงเทพ ก็ยังต้องสู้รบกับ หลายเรื่อง เพื่อที่จะทำให้ชาติบ้านเมืองมันเข้าสู่จุดยืนที่มั่นคงให้ได้ เพราะฉะนั้นพระราชกรณียกิจของพระมหากษัตริย์เนี่ยเหนื่อยนะในยุคนั้นเขาจึงบอกว่ามหากาลเนี่ยยุคมหากาลสมัยรัชกาลที่1มหากาลพานยักษ์รักมิตรสถิตธรรมจำแขนขาดราชโชน ชนร้องทุกยุคทมินทินกาขาวชินสกราวชาวศรีวิไลไทยมหารัฐจักรพรรดิราช แบ่งเป็น12ยุคแต่เราจะพูดแค่ยุคที่10นะ เพราะฉะนั้นเรื่องอย่างนี้เนี่ยมันเป็นเรื่องที่คนไทยต้องทำการ ให้การศึกษากันต้องให้ตั้งแต่เด็กนะ ต้องเล่าให้ฟังเอาไปผูกเป็นเหมือนนิทานก็ได้เล่าสู่ฟัง มันก็จะทำให้ความเป็นชาติเนี่ยมันดำรงอยู่ได้อย่างเข้มแข็ง เราไปคิดแต่เรื่อง จะตามก้นฝรั่งก็น่าจะไม่เหมาะสมนักความทันสมัยของโลกในยุคใหม่เนี่ย มันมีอยู่ในคอมพิวเตอร์นะคุณกดดูเห็นทั้งโลกง่ายๆ ประเทศไทยเรามีความสุขอยู่ที่เราเป็นแหล่งอาหารโลกมีอยู่มีกินแก้ปัญหาปากท้องให้ได้แค่นั้นนะแก้ปัญหาที่อยู่ทำกินให้ได้นี่คือหลักๆนะถ้าผมเป็นนะ ผู้นำประเทศเนี่ย มันจัดการได้ทันที นะฮะ หลายคนบอกว่าจัดการยังไงเอ้า ก็ยัง ประชาชนหนี้มากเนี่ยใช่ไหมหนี้มันก็ทุกข์ตายเลยสิ ก็ต้องยกเอาหนี้ของเขาเนี่ยมาไว้ที่กองทุน และให้เขาผ่อนชำระระยะยาวอย่างเงี้ยง่ายๆฮะไม่ได้เขาก็ทำกันทั้งนั้นแหละ เงื่อนไขของการเป็นประเทศที่ปฏิวัตินะปฏิวัตินะไม่ใช่ปฏิรูป ปฏิวัตินี่แปลว่าทำทันทีเลยเนี่ยยกเลิก เป็นเรื่องการปฏิวัติ
อืม
เปลี่ยนแปลง อัตราค่าเงินอย่างเงี้ยมันเป็นเรื่องการปฏิวัติทั้งนั้นแหละครับเพราะฉะนั้นคนที่จะ บริหารและก็พัฒนาประเทศได้ก็ต้องเข้าใจเรื่องเหล่านี้อย่างลึกซึ้งกับภาพบนความขัดแย้งผมขออธิบายเป็นเรื่องสุดท้ายนะสองอันเนี่ยใหญ่มาก
ครับ
บนความแตกต่างคือประชาธิปไตยคิดไม่เหมือนกันไม่เป็นไร มาถกกันได้และตัดสินด้วยเสียงข้างมาก
อืม
แต่เผด็จการคิดไม่เหมือนกันยังไง ต้องอยู่ภายใต้การปกครองของเขา ต่อต้านทำลายทิ้ง
อืม
เห็นไหมแตกแยกกับแตกต่างใช่ไหม คุณจะแตกแยกกันยังไงก็แล้วแต่ต้องอยู่ภายใต้ระบอบเผด็จการ คัดค้านไม่ได้ เพราะฉะนั้นปรัชญาสองอันนี้ระหว่างความเห็นต่าง กับความแตกแยกเนี่ย ระบอบประชาธิปไตยมันจึงเป็นผู้ถือดุลใหญ่กว่าพวกเผด็จการโลกทั้งโลกก็เปลี่ยนไปสู่ทิศทางของไปสู่การปกครองแบบประชาธิปไตย ไอ้นี่แหละคือความสำคัญสูงสุดของโลกยุคใหม่ต้องเป็นประชาธิปไตยให้แล้วเสร็จให้ได้
ถ้าเกิดว่าอยากให้ ประเทศไทยนะผ่านพ้นวิกฤตนี้ไม่ว่าจะเป็นเศรษฐกิจหรือความขัดแย้งเนี่ย พรรคความหวังใหม่เบอร์อะไรฮะ
โอ้ผมเบอร์60นะครับ
อ่าฮะ
ครับ
อยากฝากไปถึงพี่น้องประชาชนนะครับยังไงบ้างครับ
ก็เจตนาก็อยากจะเข้าไปอยู่ในสภานั่นนะครับ ถ้า ท่านทั้งหลายได้ฟังได้ยินผมพูดมาตลอดนะพอที่จะ เลือกผมเข้าไปนั่งอยู่ในสภาได้ พรรคความหวังใหม่ก็จะต้องกราบขอบพระคุณท่านที่เคารพทั้งหลายอย่างยิ่งนะครับ ไปทำหน้าที่ในสภา จะพูดเรื่องที่เป็นปัญหาชาติและประโยชน์ชาติเป็นหลัก ไม่มีประโยชน์ตนเด็ดขาดแค่เรามีเราอยู่เดี๋ยวนี้เราก็ พอกินแล้วพออยู่แล้ว เพราะนั้นการแสวงหาประโยชน์ตนจึงเป็นเรื่องไร้สาระสำหรับคนที่ประกาศตัวว่าเป็นนักการเมืองครับต้องยึดประโยชน์ชาติเป็นหลักครับ
นี่ครับนี่ก็คือหัวหน้าพรรคความหวังใหม่นะครับท่านชิงชัยมงคลธรรมนะครับซึ่งเป็นสส แบบบัญชีรายชื่อนะฮะเบอร์ 60นะสำหรับสสแบบบัญชีรายชื่อถ้าเกิดว่าคนรักคนชอบในนโยบายในหลักความคิดของหัวหน้าพรรคของความหวังใหม่เองก็สามารถเลือกได้เบอร์
60ครับ
60 ครับ
ครับผม
สำหรับวันนี้ต้องขอบคุณท่านมากครับที่ท่านมาให้ข้อมูลแล้วก็พูดถึงนโยบาย
ยินดี ครับ
นะฮะในความจงรักภักดีต่อชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ครับ
ครับครับยินดีครับยินดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ